โอ้ยใจเต้นผมใจผมเต้นมากตอนนี้อีกสองอีกตัวเดียวตัวท้ายแล้ว
What's wrong with you, bro? What the heck? You tripping, bro? You tripping?
มาทุกคนโอเคครับทุกคนวันนี้นะครับผมได้กลับมาเล่นเกม Team Fortress สองอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งในครั้งนี้นะครับผมได้ทำการกลับมาเล่น Challenge เอ็ม วี เอ็ม ซึ่ง Challenge ครั้งแรกของเราในครั้งนี้นะครับเป็นโหมด เอ็ม วี เอ็ม หกหก นั่นเองนะ Challenge แรกของเรานั่นก็คือการเล่น Scout แล้วก็เก็บตังค์ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโหมด เอ็ม วี เอ็ม หกหกหก นะครับ ซึ่งมันเป็น Challenge ที่ผมคิดว่าน่าจะบ้าแล้วก็ยากมากๆเลยนะครับโอเคมาถ้าถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าผมทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับโอเคป่ะ let's go ซึ่งผมคิดว่าผมจะไม่โฟกัสพวกหุ่นยนต์มากเกินไปนะผมจำเป็นที่จะต้องเก็บตังค์อะนะโอเคแล้วก็อาวุธที่ผมใช้ในครั้งนี้จะเป็น Soda Popper นะครับแล้วก็ Mad Milk แล้วก็เจ้าแฟนโอวอลนะทุกคนโอเคประมาณนี้เอาเลยสวยน้องเฮ้ย Nice job guy motherfucker ซึ่ง challenge เนี่ยต้องพึ่งเพื่อนเฮ้ยซึ่งการซึ่ง challenge เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมมากๆเลยนะเพราะว่า Scout คนเดียวเนี่ยไม่สามารถจะสามารถแบบมันไม่มีประโยชน์ที่จะแบบสร้าง damage อะไรขนาดนั้นนะหน้าที่ของ Scout หลักๆเลยที่สำคัญมากที่สุดนะคือการเก็บเงินนั่นเองนะทุกคนโอเคโอ้ย dispenser พังโอเคตอนนี้ยังครบอยู่นะทุกคนถือว่าโอเคเลย <coughs> ผมคิดว่าผมจะต้องเลี้ยงหลอด Uber Charge ไว้มากๆนะโอเคเวลานี้ต้องเราต้องเราเราจำเป็นที่จะต้องกลับก่อนอัพของก่อนเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยเราจะไม่มีเวลาอัพของนะเพราะว่าเราต้องไล่เก็บตังค์นะโอเคผมคิดว่าถ้าผมออกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะนี้โอ้ยเฮียไม่ดีกูออกแย่ละไม่เป็นไรยังไม่ได้เสียหายขนาดนั้นสวยเรียบร้อยโอเคมีคนมาแล้วทุกคนโอเคผมขอเลี้ยงผมต้องต้องเลี้ยงหลอด Uber ไว้ตลอดอะสวย heavy สวยเลยอย่างงี้โอเคไปละโอ้ยตังอยู่ไหนวะเชียวครบละครบละโอเคครบอยู่นะตอนนี้เคนัวจัดตอนนี้ ปึ๊บอ่ะ โอเคพวกนี้ปืนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ผมยังไหวอยู่ อู้กองนี้สิบหกบาทเลยเหรอก็ว่าหาทำไมหายไปเยอะจังมันกองละสิบหกเลย อะไรวะเนี่ย ยูชัวเหรอตกใจหมดเลย เนี่ยทุกคน Soda Popper ในโหมด เอ็ม เอ็ม หกหก นี่มันผิวมากเลยนะ โอเคสวยเฮ้ยตังตังเก็บหน่อยสวย โอเคตอนนี้ยังเป็น A บวกอยู่นะตอนนี้ถึงรถถังแล้วถือว่าโอเคพอสมควรเลย อุ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นเลยโอเคตังยังไม่หายตอนนี้ โอเค อุ้ยตังชิบหายละไอ้เหี้ยรถถังพังนี่ว่ะ โอ้ย เฮ้ย ผมต้องดูดีๆว่ะเดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวเผื่อมันหาย ยังไม่หายตอนนี้ โอเคครบแล้วครบแล้ว โอเค โอเคโอ้ย กูไม่ได้อ่านดิกูร้องไห้จริงๆเนี่ยแบบเนี้ย วู้ผิวจัดกู ต้องการแลกหน่อยเว้ย โอ้ยไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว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  โอ้ยเหี้ยโอ้ยโดน sentry bot ระเบิดใส่ถ้าผมเพิ่งตื่นด้วยเนี่ยตอนเนี้ยตาก็แบบจะช้าๆหน่อยนิดนึง โอเค มาดิ หมุนวงกลมสวยจัดตอนนี้เคี้ยวไว้โอ้มา โหดมากตีนี้เอาไป โอ้ nice job team bro มาแล้วว่าไอ้พวกตัวเล็กเนี่ยผมจะเก็บตังค์ยากมากโอ้ยไอ้เฮียแม่นอีกน้อง เฮ้ย สวย โอ้ยโอ้ยโอ้ย วับวับวับว้าว เอาไปเลยน้อง โอ้ยโอ้ยติดโอ้โหไอ้ตัวนี้มันข้ามไม่ได้อุ้ยไอเมไอ soldier คนนี้มันเป็นงานจัดๆเลยว่ะชอบว่ะ โอเคสวย โอเคเดี๋ยวผมต้องไปรีบ โอเค เฮ้ยขอไปต่อได้ปะ เอาแม่งเลยเออโดน true damage เข้าไป โอ้ยตอนนี้ก็ยัง A บวกอยู่เว้ยยังไหวอยู่ โอ้ยตาผมช้ามากเลยตอนเนี้ยล้า มาแล้วทุกคนโหมดที่ผมคิดว่าน่าจะเก็บตังค์ยากที่สุดนะตอนนี้นะ spy นั่นเองนะเพราะว่ามันอยู่ทั่ว map เลยนะทุกคนโอเคมา ซึ่งผมจะไม่โฟกัสไอ้พวกรถถังมากๆซึ่งผมจะไม่โฟกัสรถถังแน่นอนนะเพราะว่าผมจะได้โฟกัสตังค์นะขอไปขึ้นสูงสูงก่อนแล้วกัน เฮ้ยผมใช้ Uber เปลืองไปเปล่าวะ ทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองเราต้องเราต้องจำตำแหน่งเพื่อนด้วยนะ มาละ มาละมาละมาละ สวย สองอยู่นู่นสองสี่โอเคข้างบนนี้หมดเลย โอเคครบตอนนี้ ไหนวะ นี่นี่นี่กองนี่สวย สวยครบอยู่ แถวนี้ไหมวะ เฮ้ยอีกสองบาทตรงไหนวะ นี่ตรงนี้ตรงนี้อีกสองบาท สวย ตรงนี้โอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคครบตอนนี้ทุกคน โอเค เก็บตังค์กันหน่อย โอเคครบแล้วตอนนี้วู้ เอาสิวะ ครบหมดยังเลย สวย เรียบร้อยครบครับทุกคนตอนนี้โอ้ย เอาหน่อยวะเอาหน่อยวะ โอเคตอนนี้เราอัพของทุกอย่างครบแล้ว แค่นี้ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ไปเลยลุยเลย อุ้ยแรงมากเลยว่ะไม่ได้ละต้องเก็บหน่อย ยูพิเซอร์อยู่ไหนวะเนี่ย โอเคหมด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 เก็บหมดแล้ว อู้เต็มหน้าเลยกู โอ้ยโอ้ยแรงมาก โอ้ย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  ครบแล้วยังครบละโอ้ยมาแล้วว่ะชิบหายละ โอ้ ผมต้องมองตังอย่างเดียวอะตอนเนี้ยโอ้ย มองไม่เห็นที่อะไรเลย ตอนนี้ผมไม่สามารถกลับบ้านได้แล้วนะโอเค เออ โอ้มันแรงมาก โอ้ชิบหายละ โอ้ย โอเคครบตอนนี้ครบอยู่ โอ้ยโอ้ย โอเคเมื่อกี้ครบอยู่ สวยครบ ซ้ายแล้วก็ตรงกลาง โอ้ยโอ้ยไพโลมาแล้ว โอ้ทีนี้กูไม่เห็นอะไรละตอนนี้ ทางอีกมีวะ สวย เฟสสวยครบตอนนี้ครบตอนนี้ครบตอนนี้ครบอยู่ เก็บตังค์ไม่หมดเก็บตังค์ไม่หมด โอ้ย โอ้ยเก๋าไอ้เก๋ามา โอเคตอนนี้ยังครบอยู่นะ อย่ามายุ่งกับกู อ่าลุ้นจัดตอนนี้ต้องลุ้นแล้วว่ะ ตอนนี้ต้องลุ้นว่าจะครบหรือเปล่า โอเคครบตอนนี้ครบอยู่ เดี๋ยวต้องรีบต้องรีบฆ่าแล้วนะเพื่อนเพื่อน อุ้ยติดเขี้ยหรือวะ อู้ อยู่นู่นอยู่นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอเคเห็นละเห็นตังค์เต็มเลย สวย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  อีกแปดบาทอยู่นั่นเห็นแล้ว สวย โอ้ยอย่ายิงกูที่มันติดสตันสิวะ โอ้ยใจเต้นผมใจผมเต้นมากตอนนี้ เฮ้ยครบแล้วเฮ้ยอีกหกตัว เฮ้ยอีกหกตัวอีกหกตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ย ชิบหายแล้วทีมกูตายหาตายโหงหมด โอเคสวยสวยอีกสามตัวอีกอีกเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวก่อน โอเคโอเคหลบไป นี่อีกสองอีกตัวเดียวตัวท้ายแล้ว เฮ้ยครบอ่ะวู้ฮู้ โอ้โห แปดพันสามร้อยบาท let's go let's fucking go bro
Oh my God!
โอ้ย thank you thank you guys thank you โอ้ โอ้ follow me follow me YouTube ChaPeachPan โอเค thank you bro โอเคครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูกันถึงตอนนี้นั้นด้วยนะครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายว่าเราจะทำ challenge อะไรกันนะครับ โอเคครับเจอกันครับ